สรุปผ่าตัด
สรุปยังไม่ได้ผ่า ไม่มีหมอผ่าให้
ไม่มีใครกล้ารับผิดชอบ
คือใช่คุณหมอบอกว่าถ้าผ่ามีเปอร์เซ็นต์รอดแค่ 3% นะ
ตรงแจ้งหมด
ค่ะเราทุกคนก็มองหน้ากันเราก็ไม่ต่อท่านบอกว่าสมมติว่าผ่าออกไปแล้วผ่าเสร็จแล้วอะค่ะ คุณอาจจะนอนเป็นผัก แล้วก็คือนอนเป็นผักเลยจำใครไม่ได้แล้วก็นอนนิ่งๆแบบนั้นสอง คุณอาจจะนอนนิ่งๆแบบนั้น ทำอะไรไม่ได้เลยแต่คุณอะจำใครได้ จำคนได้หมดเลยแต่คุณไม่สามารถโต้ตอบหรือว่าทำอะไรกับเขาได้สามคุณขยับตัวได้ แต่คุณไม่สามารถจำใครได้เลย คุณไม่สามารถเพราะการผ่าตัดมันใหญ่มากมันอยู่ใกล้อวัยวะที่สำคัญแล้วเปอร์เซ็นต์ของการที่จะรอดออกมามันมีเท่านี้ ตอนนั้นคิดอะไรไม่ได้ก็เลยบอกเขาว่าพาขับรถหน่อยไปไหนก็ได้ขับรถวนในเมืองก็ได้ตอนนี้ต้องการ reset ตัวเองนิดนึงปรากฏว่าเราขับไปอะค่ะเราไปเจอตรงข้ามแมคโครอะค่ะเขาจะมีที่สแกน
ครับ
เขาเรียกอะไรคะ TC สแกนใช่ไหมตอนนั้น MRI ใช่ไหม
MRI MRI
MRI อะค่ะ
เป็นคลินิกที่รับเฉพาะส่วนเรื่องของการสแกนการตรวจถูก
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะเรามอง
ไหมครับ
แล้วเขาปิดเขากำลังจะปิดค่ะแล้วก็พี่อูพาไปหน่อยเสร็จแล้วเราไปจอดเขาบอกว่าปิดแล้วค่ะปิดแล้วแล้วบอกว่าคุณหมอคะหนูขอเคสหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยหนูอยากดูอวัยวะทั้งหมดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าปิดแล้วค่ะไม่ได้จริงๆค่ะปิดแล้วแล้วคุณหมอไม่อยู่แล้วด้วยคุณหมอออกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะพี่เป็นพยาบาลทีนี้บอก คือว่าพี่อะค่ะเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดอะค่ะ แล้วก็แบบมีเปอร์เซ็นต์หมอบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์รอด 3% นะคะพี่เลยอยากดูว่า เหมือนเขาฟังแล้วเขาก็เลยถามว่าคนไหนคะแบบพี่นี่แหละค่ะ งั้นพี่รอแป๊บนึงแล้วเขาก็โทรหาคุณหมอที่เพิ่งออกไปอะค่ะคุณหมอคะมีคนไข้อะค่ะเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดตอนนี้มาอยู่หน้าของคลินิกเราแล้วค่ะคุณหมอจะให้เปิดรับหรือคุณหมอจะอะไรยังไงไหมคะเขาก็คุยต่อหน้าเราอะค่ะคุณหมอว่ารับเลยสแกนให้เขาทำให้เขาเลยพอสแกนเสร็จน้องที่สแกนเขาก็ตกใจอะค่ะเหมือนเขาตกใจแต่เราดูอาการเขาเฉยๆนะคะ พอเขาเสร็จแล้วเขาก็ออกไปแล้วก็โทรหาคุณหมอค่ะก็คุยอะไรกับคุณหมอไม่รู้คุณหมอก็เลยบอกว่า ขอคุยกับคนไข้หน่อยค่ะพอได้คุยเสร็จคุณหมอว่า คุณพี่คะเลยเขาก็คุยรายละเอียดอะค่ะคุณพี่นี่ต้องมีอะไรจะต้องผ่าหรือเปล่าคะหรือว่ามีคุณหมอนัดผ่าหรือว่านัดอะไรมีคุณหมอประจำตัวหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นให้ไปหาคนคนหนึ่งที่อยู่โรงพยาบาลนี้เขาจะมีเบอร์โทรคุณหมอใหญ่อยู่ จะเป็น1 ใน 5หรือหนึ่งอะไรของประเทศอะค่ะที่สามารถจะผ่าเคสแบบนี้ได้ ค่ะเราก็เลยไปได้ที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์คือเราได้เบอร์ท่านมาเราโทรไปพอเราบอกท่านปุ๊บท่านบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
กรุงเทพ
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วพอเราไปปุ๊บ
ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับอยู่ในนั้นอยู่ที่สวน
ค่ะ ใช่เราก็ถือทุกอย่างไปหมดเลยไปเองนะคะปุ๊บแล้วท่านเห็นปุ๊บท่านบอกว่าโอ๊ยสบายมากนี่คือคำแรกที่ท่านเจอฟิล์มแล้วเจอเราอะค่ะโอ๊ยสบายมาก แอดมิดเลยคืนนี้ <laughs> แบบไม่ให้กลับเลยแต่หมอบอกสบายมากหมอรักษาได้
โลกเปลี่ยนไปเลยเนอะเพราะใครได้ยินคำ
โรค
เปลี่ยน
ว่าสบายมาก
ใช่ค่ะโลกเปลี่ยน
โลกเปลี่ยนจริง
โลกเปลี่ยนเพราะลูกไปด้วยคุณย่าอุ้มลูกไปด้วยลูกเล็กๆอะค่ะ